จะพามาทำความรู้จักกับ นากยักษ์แห่งป่าอเมซอน นากที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันมีขนาดลำตัวยาว หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และมีน้ำหนักตัว ยี่สิบหก ถึง สามสิบสอง กิโลกรัมในตัวผู้ และขนาดตัวเมียที่เล็กกว่า มีขนสีน้ำตาลเข้ม และสั้นกว่านาคชนิดอื่นๆ พวกมันมีขนสีขาวใต้ท้อง ตั้งแต่ช่วงคอถึงหน้าอก ซึ่งจะแตกต่างออกไปตามแต่ละตัว อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันเอง นากยักษ์กระจายพันธุ์ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในป่าดิบชื้น ทวีปอเมริกาใต้ เช่น ลุ่มแม่น้ำอเมซอน พวกมันมีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ โดยมีสมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วย ตัวพ่อ ตัวแม่ และลูก รวมกันแล้วจะมีประมาณ สิบสอง ตัว ซึ่งตัวแม่จะสอนลูกว่ายน้ำและออกหากินปลาและสัตว์น้ำชนิดต่างๆเป็นอาหาร โดยแต่ละฝูงนั้นจะมีอาณาเขตหากินที่ชัดเจน พวกมันมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มอีกด้วย แม้นากยักษ์จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ แต่พวกมันก็ยังคงตกเป็นเหยื่อของสัตว์ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่ามัน โดยเฉพาะ นากวัยอ่อน ที่จะถูกจระเข้เคแมน เสือจากัว หรืองูอนาคอนดา ล่าพวกมันเป็นอาหาร แต่ถึงอย่างนั้น พวกนากยักษ์ที่มีขนาดโตเต็มที่ ถ้าพวกมันถูกคุกคาม ก็สามารถฆ่าจระเข้เคแมน รวมถึงงูอนาคอนดาได้ด้วยเช่นกัน จนได้สมญานามว่าเป็นหมาป่าแห่งสายน้ำ ลูกนากนั้นใช้เวลา สองถึงสาม ปีกว่าจะเติบโตเต็มที่ แต่พวกมันกลับเป็นสัตว์ที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ โดยปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่มีปริมาณลดลงอย่างรวดเร็ว และยังตกอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นากยักษ์มีจำนวนประชากรประมาณ ห้าพัน ตัว ในป่าของไกอานา ซึ่งถือว่า เป็นแหล่งที่อยู่แหล่งสุดท้ายในธรรมชาติ และถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ชนิดหนึ่งที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เพราะพวกมันถูกคุกคามถิ่นที่อยู่อาศัยโดยมนุษย์ และในสถานที่เพาะเลี้ยง นากยักษ์ ก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงให้รอดได้ยากมากเช่นกัน โดยในปีคศ สองพันสาม มีจำนวนประชากรนากยักษ์ในสถานที่เลี้ยงโดยมนุษย์ มีเพียงแค่ หกสิบ ตัวเท่านั้นที่รอด มาต่อกันที่ นากทะเล เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลชนิดหนึ่ง โดยอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตอนเหนือ และตะวันออกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก พวกมันจะมีน้ำหนักตัวประมาณ สิบสี่ถึงสี่สิบห้า กิโลกรัม นากทะเลนั้นจัดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลที่มีขนาดที่เล็กสุด แต่พวกมันนั้นไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลทั่วไป เพราะมีฉนวนกันความร้อนและด้วยขนที่แน่นหนา จึงทำให้นากทะเลสามารถหาอาหารในทะเลเป็นเวลานานๆได้ พวกมันจะอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง โดยจะดำดิ่งสู่พื้นทะเลเพื่อหาอาหาร อาหารที่พวกมันชอบคือ สาหร่ายทะเล เม่นทะเล หอยต่างๆ กุ้ง และปลาบางชนิด นอกจากนั้นแล้ว นากทะเลยังเป็นสัตว์ที่สามารถวัดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ได้อีกด้วย ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า พฤติกรรมการกินของนากทะเลนั้น ที่ชอบใช้หินทุบเปลือกหอยบนหน้าอกตัวเอง เป็นพฤติกรรมที่มีมานาน เป็นระยะเวลานับหลายล้านปี ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยถือว่าเป็นพฤติกรรมการกินที่พัฒนาขึ้นมาจากการกินหรือหาอาหารทั่วไปของสัตว์ และยังเป็นสัตว์ทะเลชนิดแรกที่มีพัฒนาการแบบนี้ โดยมีการสังเกตพฤติกรรมของพวกมัน แม้แต่ลูกนากทะเลกำพร้าในสถานที่เลี้ยง ก็ยังพบว่ามีพฤติกรรมการกินแบบเดียวกัน โดยในอดีตจำนวนนากทะเลนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตัวเท่านั้น เพราะพวกมันถูกล่าอย่างหนักในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด จนต่อมามีสนธิสัญญาระหว่างประเทศในการห้ามล่า และให้อนุรักษ์นากทะเลไว้ จึงส่งผลให้จำนวนนากทะเลเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวถึง สามแสน ตัว นับว่าเป็นความสำเร็จในการอนุรักษ์นากทะเล แต่ปัจจุบันนั้นจำนวนนากทะเลได้ลดลงอีกครั้ง พวกมันจึงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เหตุผลที่พวกมันถูกล่าโดยมนุษย์นั้น เพื่อนำขนที่หนาของมันไปทำเป็นเสื้อขนสัตว์ และการจะทำเสื้อได้หนึ่งตัวนั้น ต้องใช้ตัวนาก สามสิบถึงสี่สิบ ตัวกันเลยทีเดียว ฝากช่อง Uplight Channel ด้วยนะครับ กดติดตาม